มานะเจ้า วันนี้ยายดาวพามาย่างจีนทำละ เนื้อหมูเจ้า เนื้อหมูตากแดดเนาะ สามแดดสี่แดดพวกกันเนี่ย พอจะแข็งแล้วเจ้า <laughs> เอาใส่กระทะย่างไว้ก่อนเลย มันนานสุกเนาะ อันนี้ปลาทูเจ้าปลาทูสดเนาะ ปลาทูสดที่นี่ป้าดาวก็อร่อยน้ำเกลือ แล้วก็เอาไปตากแดด สามแดดสี่แดดเจ้า แล้วก็มีเนื้อหมูด้วยเนาะ เนื้อเกลือเจ้า เนื้อเกลือ เนื้อเกลือ เค็มอดฮัดนี่กะ เค็มอดฮัด เค็มอดฮัด มันนะเจ้าไปสอบกินปลาย่าง แล้วก็อันเนื้อ เนื้อเค็ม เนื้อเกลือเจ้า เนื้อเกลือ เนื้อเค็ม มันเป็นเนื้อหมูเนาะ เนื้อหมูนี่เวลาเอาไปตากแดดหลายแดดแล้วมันจะออกสีคล้ำๆ เพราะมันแห้งเนาะ แต่เวลาเอามาย่างมันหอมเจ้า เนื้อหมูแห้งนี่นะ มันก็บ่แห้งแต่นะเจ้าเนี่ย มันแดดญี่ปุ่นมันแดดอ่อนเนาะ สามแดดสี่แดด เนี่ย มันก็ยังนิ่มอยู่อีเนี่ย เนี่ย แต่เอามาย่างมันหอม ป้าดาวนี่จะเป็นพักๆนะ ย่างจีนย่างป่านะ ถ้าได้ย่างก็ย่าง ถ้าได้ห่างก็ห่าง <laughs> ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ ย่างบ่อยพ่อง ยายดาวอย่ามาอู้ได้อีนะ มันเป็นอย่างนั้นเจ้า อยู่คนเดียวมันง่อมเนาะ ก็อู้ใส่โทรศัพท์เนี่ยก่ะ คนเกาหลีเป็นอยู่ห้องติดยายดาวเนี่ย ก็เดี๋ยวยายดาวก็ได้ยินเสียงอันเลื่อนประตู ให้จะมายืนฟังที่อันระเบียงเนี่ยเนาะ มันห้องติดกันนี่เจ้า คนเฒ่านี่ โอ้ก็ไผ่หันหาเอ็มหุ่นเนาะ โอ้ถึงวันน่ะ เอ็มหุ่นเนาะ ก็ไม่มีไผ่ตอบเอี้ยเนาะ เพิ่นว่าผีบ้าจ้ะฮะ ไม่ได้ยินไผ่คุยด้วยสักคนนั่นนะไอ้นะ โอ้คนเดียวอวบอวบนั่นนะไอ้นะ ส่วนปนส่วนเฮาก็ต้องคิดแบบนี้อะเนาะ อืม เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเลื่อนประตูออกมาสงสัยมาเหี่ยงฟังเนาะ คนเฒ่านี่ไผมาแอวหาหามันเนาะอู้อวบอวบมันเนาะ ไม่ได้ยินไผตอบสักคนเหรอเอี้ยเนาะ อืม มาแหมหลายไรมั้งเนาะ จนหมากห้องที่เท่ามันจะแอวหากันนะพูดจักกัน บ่มีไผฮู้ดอกเจ้าว่าป้าอันยายดาวทำ YouTube แถวนี้ <laughs> ถ้าคนเปิดบ่เล่น YouTube บ่สมบ่ดูเปิดก็บ่ฮู้เนาะ บางบ้านก็ยังใจอันมือถือแบบสมัยเก่าอยู่คนญี่ปุ่นนะ ใจแบบผาปิดเปิดอะเจ้า เวลาย่างป่านี่นะต้องเอาใส่ในเตาไว้ก่อนมันนานสุก ป่าทูนี่ซ้ำหายนี่ ซื้อมาทำกันดูนะบ้านเราอากาศก็เย็นแล้วเนาะ เอามาย่างดู วันนั้นไปซุปเปอร์มาได้จิ้นหมูมาเยอะ ซื้อจิ้นหมูมาแค่กิโลเดียวเอามาย่างเหียเอามาตำน้ำพริกเหีย หมดละ เอามาใส่ผัดผักเหีย กำเดียวก็ไปซื้อมาทำไม มันตะตู้เย็นมันเต็มเจ้า เนื้อหมู ประมาณสองขีดก็นี่ ขีดครึ่ง เวลาเอาไปตากแล้วก็ได้แค่นี้เนาะมันแห้ง หอมหอมเนาะ ป้าดาวสอบเอากับข้าว แต่บ่เอากับน้ำพริกนะ เพราะเขาจะได้รู้หูรสชาติของเนื้อของปลา มันชอบกินไผ่กินมันนะมัน ป้าดาวอายุก็เยอะละมันมากินกับอันของแสลงเยอะก็บ่ดีค่ะมันเนาะอันตราย เวลาป้าดาวอันย่างป่าย่างเนื้อป้าดาวจะบัหนีออกจากเตาเลยจะยืนอยู่เนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ยืนอยู่เนี่ยสี่สิบนาทีก็ยืนอยู่เนี่ย จะมาหนีออกจากเตาเลยนะ จะยืนเผาอยู่เนี่ย เพราะกลัวมันไหม้ จะย่างงามๆจะย่างเมาะๆเอียกอะ จะมาหนีออกจากเตาแล้วนะยืนอยู่เนี่ยจ้ะ โอ้ถ้าปิดโทรศัพท์ตัวก็มึนขนาดกะเจ้า ย่างของมงนี่ มันจะว่าเช้านาทีมันจะสุกนะปลาตัวนี้นะ ทำกันดูเจ้า ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าย่างปลาทู กับเนื้อหมู เนื้อเค็มปลาเค็มเนาะเค็มออดฮอต ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามคือป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ